ทางตะวันออกของเมืองเทียนจือ ณ ตระกูลเฉิง หัวหน้าตระกูลเฉิง ไร้ประโยชน์ ข้าให้เวลาเจ้าตั้งห้าสิบวัน แต่เจ้ากลับได้สิทธิ์ในการขายสมบัติของตระกูลฉินมาแค่ครึ่งเดียว พ่อบ้านหยุน นายท่านโปรดใจเย็นลงก่อน ตระกูลจินจากทางตะวันตกของเมืองเคลื่อนไหวเร็วเกินไปจริงๆ เจ้าคนไร้ประโยชน์ เจ้ายังจะกล้าหาข้ออ้างอีกหรือ ข่าวดีขอรับ นายท่านข่าวดี ตระกูลจินจากทางตะวันตกของเมืองจะไม่ต่อสู้กับเราอีกต่อไปแล้ว พวกเขาได้ถอนตัวแล้ว โอ้ ถอนตัว เกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่า ตระกูลจินต้องกินยาผิดแน่ๆ จู่ๆพวกเขาก็ไปแย่งชิงสิทธิ์ในการขายเครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับอะไร นายท่านขอรับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตอนนี้ทั่วทั้งเมืองเทียนจือกำลังโกลาหล เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความวุ่นวาย เกิดอะไรขึ้น อธิบายให้ชัดเจน มมันคือคนไร้ค่าจากตระกูลชู
ค่าประมูลที่สองแสนเหรียญวิญญาณ สิ่งนี้จะต้องเป็นของข้า ไม่มีทาง การออกแบบนี้เหมาะสมกับข้ามาก ข้าให้สามแสนเหรียญวิญญาณ เฮ้ย เจ้ามีสองชิ้นอยู่แล้ว ทำไมเจ้าถึงมาแข่งขันกับข้า เพราะข้าอยากได้ หยุดเถียงกันได้แล้ว ข้าให้ห้าแสนเหรียญวิญญาณ สิ่งนี้จะต้องเป็นของข้า
พวกมันบ้าไปแล้ว บ้าจริงๆ นายท่าน สมบัติตระกูลฉินที่ตระกูลจินไม่ต้องการ ตอนนี้เป็นของเราหมดแล้ว ข้าจะติดต่อพวกเขาทันที ติดต่อ ติดต่อละ ติดต่อกับเท้าของข้าน่ะสิ ไป ไปนำทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเราออกมา เตรียมของขวัญ เตรียมรถม้าด้วย ข้าต้องการไปที่คฤหาสน์ของพญาชุคุม่วงด้วยตัวเอง แต่แล้วตระกูลฉินล่ะครับ จะไปตายที่ไหนก็ไปซะตระกูลฉิน รีบเตรียมตัวเลย ถ้าเราไปช้า เราจะไม่ได้แม้แต่เศษชิ้นส่วน ทางตะวันตกของเมืองเทียนจือ ณ ตระกูลจิน หัวหน้าตระกูลจิน ส่งคนไปเพิ่มทันที และเพิ่มรายการของขวัญไปสองเท่า ส่งทุกอย่างให้ถึงท่านพญาชุคุม่วง รีบหน่อย อย่าให้ไอ้สารเลวตระกูลเฉิงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทางตอนเหนือของเมืองเทียนจือ ณ ตระกูลหาว หัวหน้าตระกูลหาว อย่ากังวลไปเลยลูกสาวที่รัก พ่อจะซื้อทั้งหมดให้แน่นอน ไปที่คฤหาสน์พญาชุคุม่วงกันเถอะ พวกเราต้องการอันที่แพงที่สุด และเราก็จะโยนมันทิ้งเพื่อความสนุก และยังใช้โชว์ความร่ำรวยด้วย ทางทิศใต้ของเมืองเทียนจือ ณ ตระกูลหนาน ท่านพ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าท่านเอาทรัพย์สินทั้งหมดของเราไป แล้วกิจการอื่นๆของเราจะเป็นยังไง หัวหน้าตระกูลหนาน เจ้าโง่ แค่เจ้ายึดครองอุตสาหกรรมเครื่องประดับ เท่านี้กิจการอื่นๆก็ไม่สำคัญแล้ว
นายน้อยท่านเก่งมาก เครื่องประดับชุดแรกของเราขายหมดแล้ว นอกจากเงินที่ใช้ซื้อที่ดินรกร้างและเตาหลอมแล้ว เรายังคงทำกำไรได้มหาศาล ข้าได้ยินมาว่าฉินหยุนโกรธจนกากเลือดออกมาเลยและถูกพาตัวออกไป
ฮ่าฮ่า ตอนนี้เจ้ายังคงคิดว่าข้าเป็นนายน้อยที่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยอยู่ไหม
หลิวหลิงยอมรับผิดแล้วนายน้อย ก่อนหน้านี้ข้าคิดตื้นเขินเกินไป เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนั้น ตั้งแต่วินาทีที่ท่านทุ่มเงินซื้อที่ดินรกร้างนั้น ท่านได้วางแผนทุกอย่างไว้แล้ว การโยนเหรียญเพื่อซื้อที่ดิน และซื้อเตาหลอมในราคาที่สูงเกินจริง ดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับทุกคนในเมืองเทียนจือ แต่มันเป็นการทำให้ศัตรูลดความระมัดระวัง โจมตีจุดตายในช่วงเวลาที่สำคัญ และคว้าชัยชนะจากระยะไกลนับพันลี้
รู้ตอนนี้ก็ยังไม่สาย และการวิเคราะห์ของเจ้าก็ค่อนข้างดีทีเดียว
แต่ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่านายน้อยจะรู้เทคนิคการหลอมโบราณจริงๆ เทคนิคนี้ได้สูญหายไปนานมากแล้ว
อ่า ข้าแค่บังเอิญเจอมันระหว่างที่ซื้อของแบบสุ่มๆอยู่นะ <laughs> ฮ่าฮ่า
นายน้อยท่านช่างโชคดีจริงๆ แต่ว่านายน้อยหลิวหลิงมีเรื่องนึงที่ไม่เข้าใจ สมบัติในระดับการควบแน่นพลังปราณแต่ละชิ้นนั้นล้ำค่ามาก แต่นายน้อยกลับทำลายมันทั้งหมด ท่านไม่รู้สึกเสียดายบ้างเหรอ
ถ้าการทำลายสิ่งของเหล่านั้นจะทำให้ข้ากลายเป็นที่สนใจของบุคคลสำคัญ และได้รับคำเชิญไปงานเลี้ยงคืนฤดูใบไม้ร่วง ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว นายน้อยขอรับพ่อค้าที่ร่ำรวยที่สุดสี่คนจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้ และทิศเหนือของเมืองเทียนจื่อได้มาขอเข้าพบ พวกเขาเกือบจะสู้กันที่หน้าประตูแล้ว ฮ่าข้าง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวข้าขอไปงีบสักพัก หลิวหลิง เจ้าคุยกับพวกเขาได้เลย ค่ะ นายน้อย เหลียงชิว รองทูตเหลียง เจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ ข้าแค่ออกไปฝึกฝนมาไม่ถึงเจ็ดวัน เจ้าก็ทำเรื่องวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ ประธาน ข้าข้า พอได้แล้ว ไม่ต้องแก้ตัวอีก ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะทำในตอนแรก เจ้าก็ควรจะคิดถึงผลลัพธ์ถ้าล้มเหลวไว้แล้ว ท่านประธาน ท่านท่านจะขับไล่ข้าออกจากสมาคมอย่างนั้นเหรอ ขับไล่เจ้าออกจากสมาคมอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าเจ้าคิดอะไรตื้นๆเกินไปแล้ว เจ้าคิดจริงๆเหรอว่ากลอุบายเล็กๆน้อยๆจะสามารถหลอกสายตาอันเฉียบแหลมขององค์ชายเจ็ดได้ อะไรกัน นี่มันเกี่ยวอะไรกับองค์ชายเจ็ด หยุดทำเป็นไม่รู้ได้แล้ว เจ้าพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้ แต่องค์ชายเจ็ดนั้นฉลาดเกินกว่าที่จะให้ตัวเองตกไปอยู่ในหลุมพรางนี้ ถ้าเจ้าทำสำเร็จมันก็จะไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ล่ะ เจ้าล้มเหลว และยังมีหน้ากลับมาอีก ตอนนี้เจ้าเหมือนหมาจรจัด เป็นหมาตัวหนึ่งที่ถูกทิ้ง ทุกคนได้ทิ้งเจ้าไปหมดแล้ว ไม่ ไม่ ประธาน ท่านไม่สามารถแตะต้องข้าได้ ข้ามีคนหนุนหลังจากตระกูลชูในเมืองหลวง ไม่สิ จากโม่เซียง อ้าไอ้เจ้าโง่ ข้าบอกไปแล้วไงว่าเจ้าหมดประโยชน์แล้ว ถึงเจ้าจะตายไปก็ไม่มีใครมาเอาศพหรอก ทหาร เก็บหัวเจ้านี่ให้เรียบร้อย เตรียมของขวัญ ส่งไปที่คฤหาสน์พญาชุกุมม่วง พร้อมกับคำเชิญไปงานเลี้ยงคืนฤดูใบไม้ร่วง นอกจากนี้ทุกคนที่ไปพร้อมกับเหลียงชิว เพื่อยั่วยุตระกูลชูแห่งเมืองเทียนจือจะถูกขับไล่ออกจากสมาคม และหาทางเอาดินแดนรกร้างขนาดใหญ่เหล่านั้นกลับคืนมาจากตระกูลฉินให้ได้ ขอรับท่านประธาน เออข้าควรทำอย่างไร ข้าควรทำอย่างไร จู่ๆเหลียงชิวถูกเรียกกลับไปโดยสมาคมที่รกร้างทันที และยังไม่มีข่าวอะไรออกมาเลย ข้ามันโง่ ข้าน่าจะอยู่กับตระกูลชูต่อ มันจบแล้ว ครั้งนี้มันจบแล้วจริงๆ ลูกชายคนโตของตระกูลฉิน ฉินหยง เจียวเจียว หัวหน้าตระกูลได้ส่งข่าวมาบอกว่า เจ้าทำหน้าที่หัวหน้าตระกูลชั่วคราวได้แย่มาก ว่ายังไงนะ ท่านหัวหน้าตระกูลจะถอดข้าออกจากตำแหน่งหัวหน้าตระกูลชั่วคราวเหรอ เจ้ากำลังคิดจะยึดครองตำแหน่งของข้าใช่ไหม เฮ้ย เจ้า ฮึหัวหน้าตระกูลบอกว่าเหตุการณ์นี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
นี่คือสิ่งที่ข้าคิด ฉินหยง ถ้าเจ้าต้องการแทนที่น้องหยุนหรือข้า เจ้าก็ยังห่างไกลอยู่มาก ถ้าเจ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปเถอะ อย่าได้มารบกวนการพักผ่อนของน้องหยุน
ฮึฉินเจียวเจียว ถ้าเจ้ามีเวลามาสั่งสอนข้าที่นี่ เจ้าควรจะคิดหาวิธีจัดการกับปัญหานี้มากกว่านะ
เก็บที่ดินรกร้างหนึ่งไร่ไว้เป็นผลกำไร และขายส่วนที่เหลือ
ฮึเจ้าโชคดีที่หัวหน้าตระกูลก็คิดแบบเดียวกัน แต่หัวหน้าตระกูลยังบอกอีกว่าเจ้าจะต้องส่งตัวเจ้านั่นไป คุณหนูชิน คุณหนูชินช่วยข้าด้วย ถ้าท่านมอบตัวข้าให้แก่พญาชุดคลุมม่วง ข้าจะต้องตายแน่ๆ
ข้าไม่มีข้อโต้แย้งอะไร ส่วนกลุ่มช่างหลอมคนอื่นๆ เจ้าก็จัดการได้ตามสะดวก
ทหาร มัดมันไว้และส่งตัวไปที่คฤหาสน์พญาชุดคลุมม่วง ฉินเจียวเจียวนางสารเลว เจ้าพูดอะไรไว้ตอนแรก ต่อให้ข้าต้องกลายเป็นผี ข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไป
เรื่องนี้จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
ไอ้เจ้านั่น ข้าจะฆ่ามัน ฆ่ามันซะ ฆ่าไอ้เจ้านายน้อยนั่นซะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว เจ้านายน้อยนั่น ข้าไม่สนหรอกว่ามันจะมีแผนการจริงๆ หรือแค่โชคดีอย่างเหลือเชื่อก็ตาม แต่คืนนี้มันจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า